สำหรับปัญหาสแกมเมอร์ที่กำลังเป็นอุปสรรคใหญ่ในประเทศไทย ทำให้ชาวไทยต้องเผชิญกับความเสียหายที่มากมาย จตุพร พรหมพันธุ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนกล่าวว่า เรื่องนี้เป็นวิกฤตที่เกี่ยวข้องกับรัฐภัณฑ์ลึกทำให้ชาติเสียหายอย่างมากมาย การปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์เป็นความเดิมพันของนายกอนุทินที่จะต้องตัดสินใจว่าจะพอแค่นี้หรือต้องไปต่ออีก 4 ปี จตุพรกล่าวว่าการปราบสแกมเมอร์เป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยความจริงใจ และรู้ว่ามีผลกระทบต่อชาติและประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการอย่างรวดเร็ว และมีความเป็นจริงใจอย่างไรก็ตามการปราบสแกมเมอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่เป็นเรื่องที่มีความซับซ้อน และต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายอย่างเป็นระบบ เรื่องสแกมเมอร์เป็นเรื่องที่สำคัญ และเป็นวาระแห่งชาติ ทำให้ไทยเสียหายมากมายฝ่ายค้านมีข้อมูล ก็ควรดำเนินการตามกฎหมายที่เปิดช่องให้ แต่ถ้าไม่ใช้ช่องกฎหมายจัดการต่อก็เป็นเหมือนการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบดุดัน จตุพรกล่าวว่าการปราบสแกมเมอร์เป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ และมีความเป็นจริงใจ ซึ่งนายกอนุทินมีความสามารถในการเรียกข้อมูลจากต่างประเทศเช่นสหรัฐจีนอังกฤษและเกาหลีใต้ เพื่อดำเนินการสอบสวน ซึ่งจะช่วยให้ไทยได้รับความช่วยเหลือและเป็นการเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง นายอนุทินยังมีเวลาที่เหลืออยู่สำหรับการปราบสแกมเมอร์ แต่เมื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าปราบปรามมาแล้ว 40% และเหลือ 60% ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนี้ก็ต้องมีการอธิบายว่า 40% คืออะไร และ 60% ที่ปราบไม่ได้ในช่วงเวลา 2 ปีที่เป็นรัฐบาลนั้น เป็นเพราะอะไร ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องมีการแก้ไขและดำเนินการต่อ จตุพรกล่าวว่าการปราบสแกมเมอร์เป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ และมีความเป็นจริงใจ ซึ่งนายกอนุทินมีความสามารถในการเรียกให้ 4 คนเป็นผู้เปิดเผยเรื่องสแกมเมอร์ และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อเท็จจริงได้แต่ก็ต่อ ต้องมีการดำเนินการต่อไปอย่างรวดเร็ว การปราบสแกมเมอร์เป็นสิ่งที่สร้างความเสียหายให้คนในชาติ ถ้าไม่ปราบก็จะทำให้กระแสนิยมตกต่ำได้มาก ถ้าไม่ลงมือเรื่องนี้ก็นับเวลาถอยหลังได้เลย จตุพรกล่าวว่าการปราบสแกมเมอร์เป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ และมีความเป็นจริงใจ ซึ่งนายกอนุทินมีความสามารถในการดำเนินการตามกฎหมาย และเปิดช่องให้กับฝ่ายค้านให้มีข้อมูลเพื่อดำเนินการต่อไป ฝ่ายค้านจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอนุทิน ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดถึง ซึ่งนายกอาจจะไม่ยอมให้ถูกด่าฟรีและอาจจะชิงยุบสภาหรือลาออกจากนายกทันที ซึ่งจะทำให้กระทบถึงการแก้รัฐธรรมนูญไม่สำเร็จและการเมืองจะวุ่นเละเทะกันไปหมด จตุพรกล่าวว่าการปราบสแกมเมอร์เป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ และมีความเป็นจริงใจ ซึ่งนายกอนุทินมีความสามารถในการดำเนินการตามกฎหมาย และเปิดช่องให้กับฝ่ายค้านให้มีข้อมูลเพื่อดำเนินการต่อไป เรื่องสแกมเมอร์เป็นวิกฤตของชาติ และไม่ให้ไทยถูกกล่าวหาว่าเป็นรัฐภัณฑ์ลึก ดังนั้นเรื่องนี้เป็นโอกาสของนายกอนุทินที่จะดำเนินการปราบสแกมเมอร์อย่างเป็นระบบ และมีความเป็นจริงใจ จตุพรกล่าวว่าการปราบสแกมเมอร์เป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ และมีความเป็นจริงใจ ซึ่งนายกอนุทินมีความสามารถในการดำเนินการตามกฎหมาย และเปิดช่องให้กับฝ่ายค้านให้มีข้อมูลเพื่อดำเนินการต่อไป เรื่องปราบสแกมเมอร์เป็นการเดิมพันว่านายอนุทินจะพอแค่นี้หรือจะไปต่ออีก 4 ปี ซึ่งในสถานการณ์เป็นอันตรายกับประเทศไทยนั้น ทุนเทาที่ถูกต่างประเทศยึดรวมเกิน 5 แสนล้านแล้ว ถ้าแค่ 30,000 ล้านก็ยึดไทยได้แล้ว ดังนั้นทุกฝ่ายที่มีหน้าที่ต้องหยุดยั้งการกระทำนั้นเสียเพราะเงินเทาเงินดำน่ากลัวกว่าการทุจริตหลายเท่า จึงหวังว่าการปราบเรื่องนี้จะดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม จตุพรกล่าวว่าการปราบสแกมเมอร์เป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ และมีความเป็นจริงใจ ซึ่งนายกอนุทินมีความสามารถในการดำเนินการตามกฎหมายและ เปิดช่องให้กับฝ่ายค้านให้มีข้อมูลเพื่อดำเนินการต่อไป